มอเตอร์ไซค์ไม่ยอมรับเพราะน้ำหนักตัว เป็นมุกหรือว่าเป็นเรื่องจริงๆคะ
อันนี้เรื่องจริงค่ะไม่ใช่เขาไม่รับแต่แบบบางทีเขารับแต่แบบหน้าตาไม่สู้ดี
เหรอคะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบเริ่มเกรงใจเขานิดนึง
โทอ๋อหมายถึงว่าคนที่นั่งเขาทำหน้าเจียมเจียมใช่ไหม
อ๋อ
อ่าเขาแบบเอ๊ะมองมองมองยางเขานะอันนี้เรื่องจริงนะคะ
ช่วงมุมมองแห่งรัก กลับเข้ามาสู่รายการชูรักชูรสนะครับช่วงนี้เป็นช่วงมุมมองแห่งรักนะผมรู้สึกช่วงนี้จะตื่นเต้นนะฮะยิ่งเมื่อกี้คุณหมอต้อตอนเปิดรายการบอกว่าวันนี้จะชวนสาวสวย สวยขนาดผ่าน
เวทีการประกวด
เวทีประกวดไม่ใช่ผ่านอย่างเดียวชนะด้วยโอ้ชักตื่นเต้นแล้วล่ะเป็นใครฮะคุณหมอต้อ
ชนะเลย วันนี้ต้องระทึกแน่เลยค่ะเพราะว่าตำแหน่งของเธอนะคะ
ครับ
เธอเป็นผู้ชนะเลิศจากการประกวดราชินีช้างนะคะต้องขอ
อ่ะเหรอ
ค่ะ
Elephant Queen ราชินีช้างจากไหนนะครับจาก
ค่ะ จากกองประกวดลานแสดงช้างและฟาร์มจระเข้สามพรานนะคะต้องขอต้อนรับคุณยุ้ยศรินทริกาสันธิศิริราชินีช้างค่ะ
โอ้ สวัสดีครับคุณยุ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห สวยไม่เบา แต่ก่อนนี่สโลแกนของผมคำขวัญนี่ฮะต้องบอกว่าเล็กๆสเปคพี่แต่วันนี้ขอเปลี่ยนแล้วนะครับแต่เป็นอะไรเดี๋ยวขอไปคิดก่อน <laughs> คุณยุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่เวทีมุมมองแห่งรักของชูรักชูรสนะครับคุณยุ้ยนี่เป็นสาวรูปร่างใหญ่มาตั้งแต่เล็กเลยหรือเปล่าครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะตั้งแต่เป็นวัยรุ่นก็ตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจะเป็นคนที่ยืนหัวแถวตลอดตั้งแต่เด็กเลย
อืม ครับ
เรียกว่ารูปร่างค่อนข้างเป็นอย่างนี้มาตลอดใช่ไหมคะแล้วก็พอมามีคำถามคำถามหนึ่งมีคนถามอะ
ค่ะ
อืม
ค่ะว่าคือเวลาเราไปผ่านเวทีประกวดตำแหน่งต่างๆทุกคนก็จะรู้สึกดีใจชื่นชมแล้วมีหลายคนมีความรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าได้เป็นราชินีช้างจะรู้สึกยังไงหมายถึงความรู้สึกรู้สึกไหมคะว่าตำแหน่งมันกับกับรูปร่างเรามันทำให้เรารู้สึกฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างไหมคะ
อ๋อมันเหมือนกับมันประชดประชันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันเหมือนกับเป็น
อ๋อ
อืม
แนวฉีกแนวไป
ค่ะ
รู้สึกอย่างนั้นหรือเปล่าครับคุณคุณยุ้ย
ไม่อะค่ะรู้สึกว่า รู้สึกดีนะคะว่าเออในฐานะที่เราเป็นผู้หญิงอ้วนคนหนึ่ง แล้วทุกคนให้ความสนใจกับเราตอนนี้เหมือนกับ ถึงเราจะอ้วนเราก็เด่นได้เหมือนกัน
อ่า
เออ
นะ
ค่ะ
คนเราจะเด่นสักอย่างนะ
ค่ะ
โทษนะคุณยุ้ยหนักเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าค่ะไม่ค่อยได้ชั่ง
เกินร้อยกิโลกรัมเหรอครับ
อ๋
ใช่ค่ะ
สูงเท่าไหร่ครับขอไป
อ
สูงร้อยเจ็ดสิบห้าค่ะ
ร้อยเจ็ดสิบห้าถ้าว่าตามมาตรฐานก็เกินไปประมาณยี่สิบกิโลประมาณนั้นนะฮะ
อืม ตอนเป็นวัยรุ่นตอนนั้นที่จริงก็เริ่มอ้วนแล้วใช่ไหมคะ
เออประมาณนี้
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ตั้งแต่วัยรุ่นถ้าเทียบกับเพื่อนแล้วตอนเป็นวัยรุ่นหลายคนก็จะเริ่มสนใจเรื่องรูปร่างมากจะเริ่มเปรียบเทียบกับเพื่อน
จริงนะวัยรุ่นเป็นอย่างนี้
เอ๊ะทำไม เราก็ตัวโตกว่าเพื่อนเยอะตอนนั้นเคยคิดลดน้ำหนักไหมคะ
อืม โดยส่วนตัวตัวเองเลยไม่เคยคิด เพราะว่ามันไม่ค่อยตอนวัยรุ่นเนี่ยจะเป็นออกเด็กทอมๆนิดนึงอะ
อืม
อ๋องั้นเหรอ
ค่ะ ก็เลยไม่ค่อยรักสวยรักงามอะไรเท่าไหร่แต่ว่าที่ลดตอนนั้นเพราะว่าคุณพ่อคุณพ่อพา
เออ
อืม
ไปลด
คุณพ่ออะไรครับ
เพราะคุณพ่อบอกคำพูดคุณพ่อเลยก็คือบอกว่าเดี๋ยวจะขายไม่ออก
โถ
เออ
มีพี่น้องกี่คนครับ
<laughs> มีพี่น้องหกคนค่ะ
คุณยุ้ยเป็นคนที่
อืม
คนที่สามค่ะ
คนที่สามผู้หญิงผู้ชายกี่คน
ผู้หญิงสี่ผู้ชายสองค่ะ
เหรอแล้วพี่น้องในของคุณยุ้ยเนี่ยมีใครรูปร่างใหญ่เหมือนคุณยุ้ยไหมครับ
อืม
ก็ตัวสูงกันทั้งบ้านนะคะแต่ว่าไม่ไม่
อืม
ค่ะ
อ้วนกัน
อ๋อไม่ไม่เจ้าเนื้อไม่อย่างคุณยุ้ยอ่า
คือเอ่อเป็นตัวใหญ่
อ้าวคุณพ่อพาไปลดแล้วยังไงต่อ
ก็ลดลงได้นะคะ จากประมาณตอนนั้นประมาณร้อยห้าเหมือนกันประมาณ
ตอนเป็นวัยรุ่นเนี่ยนะฮะโอ้โห
อยู่มสามอะค่ะ ตอนอายุสิบห้าสิบหกเออสิบ
โหสิบห้าสิบหกร้อยกว่ากิโล ลดได้เท่าไหร่ครับ
ก็ลดลงไปเหลือเก้าเก้าสิบห้า
โอ้เก่งนะสิบกว่ากิโล
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็พอเหลือเก้าสิบห้าเสร็จก็
สิบแล้วไงต่อ
พอเริ่มสวยงามก็เริ่มรักสวยรักงามขึ้นมานิดนึง
อ่า
ทีนี้มีหนุ่มๆปิ๊งอะไรอย่างนี้ก็เลยยิ่งทำให้อยากลดต่อ
ค่ะ
ทีนี้
แน่นอน
<chuckles>
พ่อไม่ได้บังคับแล้วลดด้วยตัวเองแล้ว
อ๋อ <chuckles>
อ๋อคุณ
แล้ว
อืม
พ่อจุดประกายตอนหลังนี้
ตอนนี้มีเป้าหมายชัดเจน
ใช่
<chuckles> นะคะ
อ่าเพราะว่าเออเริ่มมีหนุ่มมาเมียงมองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออ
ก็เลย เออก็ลดต่อไปก็ไม่เสียหาย
ค่ะ แล้วไปจนได้ถึง
อืม
ถึงเหลือสักกี่กิโลคะ
ลดต่ำที่สุดคือหกสิบเจ็ดกิโลค่ะ
โอ้โห
โอ้โฮ
รู้สึกเป็นยังไงครับความรู้สึกที่เรามีต่อตัวเราเองเนี่ยมันเกี่ยวโยงกับน้ำหนักตัวเราไหม
รู้สึกว่าผอมมากเลย
รู้สึกว่าผอมมาก
<laughs> รู้สึกว่าผอมผอมจนแบบว่าคุณแม่บอกว่าเหมือนโครงกระดูกเดินได้ เพราะเขาอาจจะชินกับภาพที่เราอ้วนๆนะคะ
อ่
อา
อืมก็เลยแบบเห็นผอมๆเหมือนไม่สบายอะไรหรือเปล่า
า ครับ
แต่ความจริงชักเริ่มสนใจหนุ่มคนนั้นน่ะค่ะว่าเอ๊ะ
อืม อืม
เป็นหนุ่มคนไหนนะ ถึงขนาดทำให้คุณยุ้ยตั้งอกตั้งใจลดน้ำหนักได้เยอะนะคะ ลงมาเหลือ หกสิบเจ็ดใน
แรงบันดาลใจในการลดน้ำหนัก
ในแรงบันดาลใจตอนนั้นที่ลดน้ำหนักได้มากขนาดเนี้ยค่ะ
คือเป็นนักร้องค่ะตอนนั้นน่ะ
อ
อุ้ยตายนักร้องเหรอฮะ
เป็นนัก
า
นักร้องคู่หรือเปล่าครับดูโอเบิร์ดกับฮาร์ท
ร้องค่ะ <laughs> อันนี้ก็มีนิดนึงแต่ว่าแต่ว่าตัวจริงเลยอะ
<laughs> อ๋อตัวจริงนี่ไม่ใช่อ่ะเป็นใครครับ
ตัวจริงเลยที่แบบว่าชอบมากก็คือวงนูโวค่ะ
อา
โอ้โหมีตั้งหลายคนน่ะมี
อืม
จอห์นโจ
อืมช่วงนั้นก็ดังมากตอนที่เป็นวัยรุ่นเขาแบบออกชุดแรก
ก้อง อะไรล่ะ อ่
ค่ะ
ก็เลยชอบพี่ก้อง
า ชอบคนไหน พี่ก้อง
อื
อืม
ม
คุณก้องสหรัฐ
ก็ลด ลดซะผอมเลยค่ะ
โธ แล้วได้เจอพี่ก้องไหมครับตกลง
ไม่ได้เจอหรอกค่ะ
<chuckles>
คิดคิดไปเอง <laughs> คิดไปเองทำให้เรามีกำลังใจที่ที่อยากจะผอม
ค่ะ
ครับ
อืม
นะฮะจากนั้นได้ข่าวว่าก็มาอ้วนอีกใช่ไหมครับ
ค่ะอ้วนอีกเพราะว่าตั้งครรภ์
อ๋อ
แต่งงานโอ
อืม้
พบรักกับสามีได้ยังไงครับ
ก็เป็นเพื่อนนักเรียนอะไรกันอย่างนี้แหละค่ะ
อ๋อแล้วก็จีบกันแล้วก็แต่งงานกันมีบุตรไหมครับ
ค่ะ อืม มีบุตรค่ะ
มีบุตรหนึ่งคน
หนึ่งคนตอนนี้อายุขวบเจ็ดเดือนค่ะ
โอ้ยังเล็กอยู่เลยผู้ชายผู้หญิงครับ
ค่ะ ผู้ชายค่ะ
เป็นลูกชายด้วย
เป็นลูกชายแต่ว่าไม่มีมีใครทักว่าเป็นลูกชายค่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าหน้าเหมือนแม่เลยหน้าเหมือนผู้หญิง
อ๋อ
โอ้หน้าสวย
มากเลย หน้าสวยเป็นเด็กหน้า
อ๋อหน้าสวยเหมือนแม่
ผู้ชายหน้า
สวยค่ะ
โอ้โหโตขึ้นนี่คงหล่อน่าดูอืมชื่อน้องอะไรครับ
สวย อืม
<laughs> ชื่อน้องโมเดลค่ะ
น้องโมเดลนะฮะ
อืม
อืม
หรือน้องโมเดลน้องโมเดลนะครับ
<chuckles>
แล้วคุณพ่อทำอะไรอยู่ครับปัจจุบันคุณพ่อของน้องโมเดล
คุณพ่อ เสียแล้วนะคะ
อ๋อเสียชีวิตแล้ว
ค่ะเสียแล้ว
ประสบอุบัติเหตุหรือเป็นโรค
รถยนต์ค่ะอุบัติเหตุรถยนต์
โอ้โถ
ตอนนี้ก็
ขณะที่ประสบอุบัติเหตุนี่คือคุณยุ้ยยังตั้งครรภ์อยู่หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
โอ
แต่ว่าเพราะเรามีลูกมั้งคะเราก็เลยไม่เศร้านานเ
้ชีวิต หักเห
อืม
พราะลูกอยู่ในท้องตัวเราอย่างเงี้ยถ้าเราเศร้านานมันก็ทำให้แบบว่า อาจจะมีผลกระทบถึงลูกเราหรือเปล่า
อืม
หมอบอกว่าถ้าแม่เครียดแม่กลุ้มใจทำให้ลูกตัวเล็ก
อ๋อ
อื
อืม
ม
อยากให้ลูกตัวโตเนาะ <chuckles>
ก็เลย อ่าก็เลยแบบว่าอยากให้ลูกเจริญเติบโตตามตามสมควรตามวัยเขาอะไรอย่าง
ค่ะ ค่ะ
อืม
เงี้ยค่ะ
คุณยุ้ย คิด ที่จะใช้ชีวิตคุณแม่ลูกหนึ่งโดยที่ไม่มีคุณพ่อไม่มีสามีนี่อย่างไรครับช่วงนั้น
ก็ต้อง
เผชิญชีวิตอย่างไรครับ
อืมช่วงนั้น เป็นเพราะว่ายุ้ยอาจจะเป็นเพราะว่ามีครอบครัว
ที่อบอุ่น
ครอบครัว support เราดีทำให้เราไม่ค่อยกลัวอะไรว่า
อืม ค่ะ
อนาคตเราจะไปเจออะไรอะไรยังไงรู้สึกว่า ยังไงเราก็ยังมีคนรอบข้างคอย support เราในทุกๆเรื่องเพราะว่า
อื ม
อืม
ตอนนั้นพอท้องสามเดือนนี่ก็ลาออกจากงาน
ตอนนั้นทำงาน
มาเลี้ยงลูกอย่างเดียว
อ๋อครับครับตอนนั้นทำงานด้วย
ค่ะ
ตอนตั้งครรภ์ที่บอกว่ากลับมาน้ำหนักขึ้น มัน มันเกิดอะไรขึ้นคะตอนนั้น
ก็ จากเป็นคนที่ลดความอ้วนมาตลอดใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
จากร้อยหนึ่งลงมาเหลือหกสิบเจ็ดถ้าเราไม่คุมช่วงนั้นก็จะขึ้นมาจากที่ร้อย จากหกสิบเจ็ดนี่ก็ขึ้นมาประมาณเจ็ดสิบน้ำหนักมาตรฐานตัวเองเลยโดย
ก็ยังโอเค
โดยที่ไม่ไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยก็
ก็ยัง
ไม่ต้องบังคับมาก
ประมาณเจ็ดสิบ
ค่ะ
เข้าใจแล้วก็ร้อยเจ็ดสิบ
อ่าประมาณ
ค่ะ
ห้าน้ำหนักเจ็ดสิบกว่าก็โอเคแล้วไงต่อครับ
อืม ทีนี้พอเราต้องควบคุมอยู่ตลอดเวลาหมายถึงแบบโอ้กินอะไรก็เออเกรงใจว่าจะอ้วน
อืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยพอตั้งท้องก็แบบ อันนี้ฉันก็อยากกินอันนี้ฉันก็กินได้อะไรอย่างเงี้ยบำรุงลูกฉันอะไรก็
เออ
กินใหญ่เลย
ก็เลยกลับมา อ้วน
ร้อยสิบแปดค่ะสูงสุดก่อนคลอด
อืม อืม
อันนี้คือรวมน้ำหนักของลูกในครรภ์ด้วยนะ
ค่ะ
โอ้โหเยอะเหมือนกัน
เยอะค่ะ
นะฮะ
แล้วพอหลังจากนั้นก็มีน้องโมเดลเป็นเหมือนกับเป็นเพื่อนใช่ไหมคะ ตอนนี้คุณแม่ก็ดูแล
ค่ะ
แต่ว่าที่จริงเนี่ยเธอกลับไปทำงานแล้ว
แล้วไปไงมาไงถึงมาประกวดราชินีช้างได้เออ เล่าให้ฟังหน่อย
ก็ หลังจากคลอดลูกใช่ไหมคะมันก็ยังลดน้ำหนักไม่ลง
ครับ
มันเคยลงไปรอบนึงค่ะลงเหลือเก้าสิบห้า แล้วก็พอลูกทานอาหารได้ก็ช่วยกันทานกับลูก
อืม อาคำอานี่อ้ำนะ
อ่าอ่านั่นแหละป้อนกันไปป้อนกันมา
ค่ะ อือฮึ
ก็เลยกลายเป็นร้อยขึ้นมาร้อยหนึ่งร้อยก็คิดแบบเอ๊ะ
ค่ะ
พอไปเจอประกาศในหนังสือนะคะ ก็เลยแบบ เออ จะอ้วนทิ้งทำไม อ้วนเสียเปล่า
นี
ก็เลยเอาสักหน่อยหนึ่ง
่ นะแล้วคิดไหมว่าตัวเองจะชนะ
ไม่คิดหรอกค่ะ
อย่างนั้นเลยนะฮะ
อืม
ค่ะ ก็คิดว่า เออ เอาสักหน่อยดีกว่าอยู่เปล่าๆ ตอนนั้นยังไม่ได้สมัครทำงานประจำยังไม่มีด้วย
ค่ะ
เออ
ก็เลยมีเพื่อนเป็นราชินีช้างด้วยค่ะ
ครับ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ เขาก็เลยแบบ เออ โทรไปหาเขาบอกพาไปสมัครหน่อย ก็เลยไป
อืม
คือน้ำหนักเท่าไหร่ถึงจะประกวดราชินีช้าง
ก็ แปดสิบ ขึ้นไปค่ะ
ต้องแปดสิบขึ้นไป
อืม
อืม
ก็แปลว่าบนเวทีทุกคนต้องเกิน
อืม
แปดสิบ ขึ้นไป
ใช่ค่ะ
อืม
ตอนนั้นคุณยุ้ยคิดว่าอะไรในตัวเองคะ เพราะว่าทุกคนก็คือในเชิงน้ำหนักตัวมันก็เยอะกันทุกคนนะคะอะไรที่
อืม
ที่ประทับใจกรรมการหรือรู้สึกว่า อ่า ทำให้เราได้ตำแหน่งราชินีช้างมาเนี่ยค่ะ
ก็คงจะเป็นรอยยิ้มมั้งคะ
อ
คุณยุ้ยยิ้มสวย
ืม
คิดอะไรไม่ออกก็ยิ้มไว้ก่อน
คุณยุ้ยเป็นคนยิ้มสวย
เขาถามมาตอบไม่ได้ก็ยิ้มไว้ก่อน
คุณยุ้ยทราบใช่ไหมครับว่าคุณยุ้ยเป็นคนสวย
อืม
มาถามงี้มันพูดงี้เขินนะมัน
คิดว่าทราบนะคะก็เขินแต่ว่าคิดว่าทราบนิดนึง
ตรง
อืม <chuckles>
ครับรู้นะฮะมีความมั่นใจในตัวเองระดับหนึ่งแต่คุณยุ้ยเป็นคนสวยแ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
ล้วก็ยิ้มสวยอัธยาศัยดี
คุณยุ้ยเองมองเรื่อง เรื่อง เรื่องรูปร่างกับผู้หญิงยังไงบ้างคะ
คิดว่าถ้าคนเราจะมองกันที่รูปร่างอย่างเดียวมันก็ไม่ได้นะคะ มันควรจะมองที่นิสัยจิตใจ
อืม
แล้วก็สามารถเข้ากันได้หรือเปล่า
อืม
อืม
อืม เพราะว่าผู้หญิงไม่จำเป็นต้องผอมนะว่า
อ๋อ
อืม
ค่ะ
อืมควรจะอวบนิดนึงก็ได้
อืม ผู้หญิงไม่จำเป็นต้องผอมนะฮะไม่อย่างนั้นนะฮะเมียป๊อปอายโอลิฟออยล์ก็คงเป็นนางงามไปแล้วอันนี้จริงๆนะฮะจริงๆงามจากในจิตใจ
อืม แล้วก็ความความมั่นใจล่ะคะ ถูก บางครั้งถูกรบกวนบ้างไหมคะ หมายถึงว่าคนอาจจะมองหรือคนอาจจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเรามีน้ำหนักตัวเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ของคุณยุ้ยมีปัญหาเรื่องความมั่นใจไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยนะฮะ
ตั้งแต่วัยรุ่นเลยใช่ไหมคะ
ตั้งแต่วัยรุ่นเลยไม่มี
ยอด
อืม
เลย
จริงๆยอดจริงๆ
ก็เลยพยายามบอกคนที่เขา คิดว่าตัวเขาเองอ้วนนะคะแล้วเขาจะไม่ค่อย
อืมอืม
อืม
กล้า เขาจะเป็นคนขี้อายก็มี
อา
ยอดจริง
คนที่เจอก็มีเยอะ
ค่ะ
ๆถามอีกนิดหนึ่ง การแพทย์เขาบอกว่าน้ำหนักตัวที่เกิน อ่าเกิน
ค่อนข้างมากเป็นเวลานานติดต่อกัน
ที่ อ่านะฮะ
อืม
เนี่ยนะคะ
บางทีมันอาจจะนำมาซึ่งโรคต่างๆสุขภาพ ไม่แข็งแรงหรือสมบูรณ์เท่าที่ควร
อือฮึ
คุณยุ้ยคิดถึงเรื่องนี้บ้างไหมครับอืม
ก็เริ่มคิดค่ะคิดเหมือนกัน
ครับ
แต่ไม่ได้ซีเรียสว่าถ้าเราจะต้องลด ลดไม่ได้เราต้องลดอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ซีเรียส
อือฮึ
คือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอยู่อย่างนี้ก็ได้ให้แข็งแรง
อืมอืม
แต่อยากจะดูแลสุขภาพ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
แต่ที่จริงๆ ถ้าเกิด ถ้าจะต้องลดเนี่ยก็จะลดเพื่อมอเตอร์ไซค์อะค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
<chuckles>
ถ้าจะลดนี่ไม่ได้ลดเพื่อ ลดเพื่อมอเตอร์ไซค์ไม่เข้าใจหมายความว่าไงฮะ
เพื่อมอเตอร์ไซค์นี่หมายความว่าไงคะ
เพราะว่าเวลาไปไหนมาไหนต้องอาศัยมอเตอร์ไซค์เยอะนะคะ
อ๋อ
อยากอืม
อ๋อ
ออกจากบ้านหรือว่าเข้าซอยที่ทำงานอะไรเงี้ย
โธ่
อันนี้
บางทีก็เกรงใจเขานะคะ
อันนี้เรื่องจริงหรือเปล่าคะ เพราะเคยดูในรายการทีวีหนึ่ง แล้วบอกว่ามอเตอร์ไซค์ไม่ยอมรับเพราะน้ำหนักตัว เป็นมุกหรือว่าเป็นเรื่องจริงๆคะ
อันนี้เรื่องจริงค่ะไม่ใช่เขาไม่รับแต่แบบบางทีเขารับแต่แบบหน้าตาไม่สู้ดี
เหรอคะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบเริ่มเกรงใจเขานิดนึง
โทอ๋อหมายถึงว่าคนที่นั่งเขาทำหน้าเจียมเจียมใช่ไหม
อ๋อ
เออเขาแบบเอ๊ะมองมองมองยางเขานะอันนี้เรื่องจริงนะคะแบบว่านั่งเสร็จเขาก็มองยางนิดนึงแล้วเขาก็ขับไปอย่างเงี้ย
ขับไปเขาก็หันมามอง เออ
ก็เลย
ก็เราก็อึดอัดเกรงใจเขาด้วยอึดอัดด้วยโถ
เกรงใจเออ
นะครับ <laughs> เอาละครับก่อนจากกันอยากให้คุณยุ้ยฝากอะไรสักเล็กน้อยครับกับท่านผู้ชม โดยเฉพาะยิ่งน้องๆวัยรุ่นที่หลายคนอาจจะมีนะ
มีความกังวลเรื่องรูปร่างเรื่องน้ำหนักตัวมากเนี่ยค่ะ
ปัญหา มีความกังวลเรื่องรูปร่างน้ำหนักสักเล็กน้อยครับว่าทำยังไงถึงจะนะอยู่อย่างอกผายไหล่ผึ่งสง่าแล้วก็มีความมั่นใจเหมือนอย่างคุณยุ้ยไงครับ
ก็คิดว่าคนที่อ้วนนะคะไม่จำเป็นต้องเก็บตัว
อืม
ถ้าเราคิดว่าเรามีดีในตัวเองแสดงออกมาเลยอ้วนผอมไม่ไม่จำเป็น
อืม ครับนะใช้เขาเรียกใช้อะไรวิกฤตให้เป็นโอกาสอย่างที่เนี่ยคุณยุ้ยบอกเนี่ยเรื่องอะไรจะปล่อยให้อ้วนก็ไปประกวดซะเลยแล้วก็ดูสิครับนะฮะวันนี้นะสดชื่น
ค่ะ เออ อ้วนอืม
happy นะฮะยังไงก็ฝากความลึกถึงไปยังน้องโมเดลด้วยนะครับนะทางรายการขอส่งความปรารถนาดีให้ขอบคุณคุณยุ้ยเป็นอย่างสูงครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณยุ้ยศรินทริกา สันธิศิรินะครับราชินีช้าง